โอเคครับก็ครับผมสุนิคมศุภอักษรนะครับก็เอ่อวันนี้ครับจะมาพูดเรื่องของบริเวณอาการปวดตรงบริเวณ groin นะครับผมโดย topic ที่ผมได้รับเอ่อ มอบหมายนะครับก็คือเป็นเรื่องของ pubic and inguinal related pain ในนักกีฬานะครับผม ก็ อ่า introduction นะครับผมก็จะบอกว่าตัว groin pain เนี่ยมันเป็น area ที่มันค่อนข้าง sensitive นะครับผม เอ่อคนนักกีฬาที่มาปัญหามาด้วยปัญหาเรื่อง groin pain เนี่ยมักจะส่งผลทำให้เล่นกีฬาได้ประสิทธิภาพไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหานี้กันมากขึ้นนะครับ เนื่องจากมันวินิจฉัยค่อนข้างยาก แล้วก็รักษาค่อนข้างยากนะครับ เอ่อโดยสาเหตุที่ผมบอกว่าการวินิจฉัยเนี่ยค่อนข้างท้าทาย เนื่องจากอาการปวดบริเวณนี้มันอาจจะมีสาเหตุมาจากได้หลาย ๆ structure อย่างเช่นเป็น musculoskeletal system genitourinary system พวก จี ไอ ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ โรคที่อาจจะเกิดได้บริเวณนี้ซึ่งค่อนข้างเยอะมากนะครับถ้าเรามาดูเฉพาะอาการปวดบริเวณท้องน้อยที่สัมพันธ์กับ activity มันก็จะแบ่งแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้ สาม กลุ่มก็คือเป็น core muscle injury หรือที่เราเรียกว่า sport hernia หรือพวก athletic pubalgia นะครับ หรือว่าสาเหตุที่มาจาก hip joint pathology หรือสาเหตุอื่นๆนะครับ โดย core muscle injury เนี่ยมีชื่อเล่นอีกอย่างว่าเป็นพวก athletic pubalgia หรือบางคนก็จะเรียกว่า sport hernia sportman hernia นะครับ Gilmore หรือ hockey groin นะครับ ซึ่งเทอมเหล่านี้มันไม่ได้มันมีปัญหาคือมันไม่ได้บ่งบอกว่าอาการปวดมาจากอวัยวะหรือ anatomy ไหนนะครับ ไม่สามารถใช้วินิจฉัยได้นะครับ เนื่องจากอาการปวดที่มาจากพวก ortho พวกนี้มันก็เป็นได้หลายตำแหน่งใน area นี้นะครับ เป็นได้ตั้งแต่ chest wall จนมาถึง mid thigh ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะวินิจฉัยได้ควรจะต้องเอ่อ ควรจะต้องรู้ว่ามาจากอวัยวะใดถึงจะวินิจฉัยได้แล้วก็รักษาได้ดีนะครับ คราวนี้มันก็มีการประชุมนะครับ ก็คือเป็น Doha Agreement ในปี สองพันสิบสี่ ก็คือเอา expert เนี่ย มาประชุมเพื่อหาข้อสรุปในการใช้ terminology ในการวินิจฉัย groin pain ในนักกีฬานะครับ โดยวัตถุประสงค์คือเพื่อที่จะ standardize ตัว definition ของ groin pain นะครับ classification ที่เขาจะใช้เนี่ยก็มันจะ based on clinical diagnosis ก็คือซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกาย โดยจะแบ่งออกเป็นหนึ่งก็คือเป็น groin pain ที่แบ่งตามตำแหน่งและจุดกดเจ็บแล้วก็อาการนะครับสองก็คือเป็น groin pain ที่มามีปัญหามาจากพวก hip joint pathology แล้วก็ groin pain ที่มาจากสาเหตุอื่นๆนะครับ ถ้าเรามาดู differential diagnosis ของ groin pain ที่มาจากนักกีฬาเนี่ยก็จะเห็นว่าในในในที่ผมวงเล็บเอาไว้นะครับ จะค่อนข้างเยอะมากนะครับ ซึ่งมันก็จะแตกต่างกันตาม anatomy ของของ abdominal wall นะครับ ก็ใน Doha Agreement เนี่ยเขาจะแบ่ง groin pain ตาม anatomy ออกเป็น สี่ ตำแหน่งนะครับผมก็คือ adductor related groin pain นะครับ psoas related groin pain inguinal related groin pain แล้วก็ pubic related groin pain นะครับ โดยเขาพบว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ของนักกีฬาที่ด้วยปัญหา groin pain เนี่ยไม่ได้มี clinical entity อย่างเดียวนะครับ มักจะพบร่วมๆกันในหลาย clinical entity นะครับ ก็ที่บอกว่าเป็น based on clinical ตรวจร่างกายแล้วก็ ซักประวัติเนี่ยคือเขาก็จะดูการตรวจร่างกายเนี่ยค่อนข้างสำคัญที่สุดก็คือเขาจะดูเรื่องของจุดกดเจ็บนะครับ เรื่องของ stretch test นะครับ เรื่องของ resistance test ว่ามันเป็นจากกล้ามเนื้อมัดไหนนะครับ โดยการที่ เราตรวจร่างกายหาจุดกดเจ็บเนี่ยก็ตรวจตาม area ของที่เป็น lower abdominal wall หรือว่าเป็น groin area นะครับ ร่วมกับการตรวจร่างกายดู stretch test กับ strength เอ่อ resistance test นะครับ คราวนี้ก่อนหน้าที่เราจะมาดูการตรวจร่างกายเนี่ยอยากจะรีวิวเรื่องของ anatomy ให้รู้นิดนึง เพราะว่าเอ่อ area บริเวณนี้เป็น area ที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ ก็จะบอกว่าไอตัว anatomy ของ core muscle เนี่ยมันประกอบไปด้วย chest wall นะครับเอ้ยประกอบไปด้วย abdominal wall คือสามสามด้านคือ anterior wall lateral wall แล้วก็ posterior wall นะครับ โดยหน้าที่ของผนังช่องท้องเนี่ยคือป้องกันอวัยวะภายในช่องท้องไม่ให้ได้รับบาดเจ็บ ช่วยให้ความมั่นคงในขณะที่มีการเคลื่อนไหวของลำตัวนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่ม intra-abdominal pressure นะครับ โดยขอบเขตของกล้ามเนื้อลำตัวเนี่ยมันก็จะอยู่ตั้งแต่ chest wall ลงมาจนถึงบริเวณเหนือต่อพวก pubic symphysis inguinal ligament แล้วก็ iliac crest นะครับ โดย abdominal wall เนี่ยมันจะแบ่งเป็นหลาย ๆ ชั้นนะครับ ตั้งแต่ด้านนอกเข้าไปด้านในนะครับ มีทั้งหมดเกือบ สิบสอง ชั้นนะครับ กล้ามเนื้อที่สำคัญของตัว lateral abdominal wall เนี่ยก็จะมี external oblique internal oblique แล้วก็ transverse abdominis muscle นะครับ โดยที่ external oblique muscle เนี่ยมันมี origin มาจากกระดูกซี่โครงที่ ห้าถึงสิบสอง แล้วก็มา insert ที่ตรงบริเวณ linea alba pubic tubercle anterior half ของ iliac crest นะครับ โดยของล่างของตัว external oblique muscle เนี่ยมันจะฟอร์มเป็น inguinal ligament นะครับ แล้วก็แนวของไฟเบอร์เนี่ยมันจะวิ่งจากบนลงล่างเหมือนเราเอามือล้วงเข้ากระเป๋ากางเกงนะครับ หน้าที่ของมันคือมันทำหน้าที่ในการ flex แล้วก็ rotate trunk นะครับ แล้วก็เพิ่ม intra-abdominal pressure นะครับ internal oblique muscle muscle คืออยู่ใต้ต่อ external oblique muscle เนี่ยก็ แนวไฟเบอร์ของมันเนี่ยจะตรงกันข้ามกับ external oblique muscle นะครับ หน้าที่ของมันก็คือเหมือนกันครับ flex rotate trunk นะครับ แล้วก็มันจะไป insert ตรงบริเวณ linea alba เช่นเดียวกับตัว external oblique muscle นะครับ การที่มันไป insert ที่ linea alba ด้วยกันเนี่ยมันทำให้ ทั้งสอง muscle เนี่ยมันทำงานร่วมกัน อย่างเช่นถ้าเราจะ flex rotate ลำตัวจาก คล้ายๆ sit up บิดบิด sit oblique sit up เนี่ยมันก็จะทำให้ไอตัว right external oblique muscle กับ left internal oblique muscle เนี่ยมันทำงานร่วมกัน นะครับผม muscle สุดท้ายลึกสุดนะครับก็คือเป็น transverse abdominis เนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อชั้นในสุดนะครับมีแนวไฟเบอร์เรียงตัวในแนวขวางนะครับทำหน้าที่ compress ตัว intra abdominal pressure แต่ว่าไม่ได้มี role ในการเคลื่อนไหวของลำตัวนะครับ เมื่อกี้เป็น lateral abdominal wall muscle นะครับ anterior abdominal wall muscle เนี่ยก็จะมี สอง อันนะครับ ก็คือเป็น rectus abdominis กับ pyramidis pyramidalis muscle นะครับ ตัว pyramidalis muscle เนี่ยไม่ค่อยมีหน้าที่ความสำคัญอะไรมากนักนะครับ เรามาดูเรื่องของ rectus abdominis นะครับ ก็คือจะอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าเรียงตัวในแนว vertical นะครับ หน้าที่ของมันคือออกแรงเป็น powerful flexor ของตัว trunk นะครับ แล้วก็ช่วยทำหน้าที่ในการ stabilize pelvis นะครับ แล้วก็เพิ่มความดันในช่องท้องนะครับ โดยจะมี rectus sheath เนี่ยซึ่งตรงบริเวณด้านล่างก็คือ lower abdomen เนี่ย มันจะเกิดจากการรวมตัวกันของตัว fascia ที่มาจากตัว external oblique internal oblique แล้วก็ transverse abdominis muscle มาคลุมตัว rectus อีกทีหนึ่งนะครับ โดยตัว transverse abdominis internal oblique aponeurosis รวมกันเนี่ยมันจะกลายเป็น conjoint tendon ที่ผมไฮไลท์ไว้ในสีเขียวนะครับ โดย conjoint tendon เนี่ยมันมีความสำคัญคือมันจะไปรวมกับ rectus sheath แล้วก็ external oblique aponeurosis แล้วมันก็จะไปเกาะที่ pubic tubercle นะครับ แล้วมันก็จะมีไฟเบอร์เนี่ยไปเชื่อมรวมกับ adductor longus origin นะครับ เกิดเป็น aponeurotic plate ด้านหน้าต่อ pubic symphysis ซึ่งตรงนี้มันเป็นจุดสำคัญนะครับ ก็คือเป็นจุด center ของ stabilization ของ anterior pelvis นะครับผม ต่อมานะครับ anatomy ต่อมาคือเป็น pubic symphysis นะครับ จะถือว่าเป็น center ของ anterior pelvis นะครับ มันจะเป็น non synovial joint นะครับ แล้วก็มี fibrocartilage fibrocartilage disc คั่นกลางนะครับ โดย pubic symphysis เนี่ยหน้าที่ของมันเนี่ยก็คือมันเป็น center ของ complex muscular anatomy ที่มันมาเกาะตรงบริเวณด้านหน้าของตัว pelvis นะครับ หน้าที่คือให้ความมั่นคงช่วย support แรงที่มากระทำตรงบริเวณบริเวณนี้นะครับผมเป็นจุด fulcrum ของ muscle แล้วก็ ligament ที่มาเกาะตรงบริเวณ aponeurotic plate นะครับ structure ที่สำคัญอีกการหนึ่งที่อาจจะต้องพูดถึงก็คือเรื่องของ inguinal canal นะครับผมตรงบริเวณนี้มันเป็นช่องผ่านระหว่างของตัวมันเป็นช่องของที่ผ่านของตัว spermatic cord vessel แล้วก็ nerve นะครับผมโดย content ที่สำคัญใน inguinal canal ในผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยที่สำคัญก็คือมี inguinal ilioinguinal nerve นะครับ genital branch ของ genitofemoral nerve ในผู้ชายเนี่ยจะมี spermatic cord แล้วก็ในผู้หญิงเนี่ยจะเป็น round ligament นะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องของ clinical entity ของตรงบริเวณ groin pain อันดับแรกก็คือ inguinal related groin pain นะครับมักจะสัมพันธ์เอ่อมักจะเรียกชื่อหนึ่งว่าเป็นพวก core muscle injury นะครับในกรณีที่เป็น chronic pain เนี่ยมักจะสัมพันธ์จากการที่มันมีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อตรงบริเวณ abdominal wall นะครับทำให้เกิดเรื่องของ pelvic instability ตามมาได้นะครับตัวร่างกายเนี่ยจะต้องไม่พบเรื่องของ hernia นะครับโดย hypothesis เนี่ยเขาพบว่ามันอาจจะเกิดจากการที่อย่างที่บอก muscle มัน imbalance กันระหว่างตัว rectus abdominis ที่มันไปเกาะ pubic tubercle นะครับแล้วก็ไม่ก็คือ คือ muscle imbalance ระหว่าง rectus abdominis กับตัว adductor longus นะครับผม หรืออาจจะเกิดจากการที่มันมี defect ของตัว posterior abdominal wall นะครับ หรืออาจจะเกิดจากการที่มันมี compression ของตัว nerve ที่มันวิ่งในตัว inguinal canal นะครับ โดยประวัติในคนไข้มักจะเป็นนักกีฬาที่อาจจะเป็นนักกีฬา professional หรือเป็นนักกีฬาสมัครเล่นก็ได้นะครับ มักจะสัมพันธ์กับกีฬาพวก soccer พวกอเมริกันฟุตบอล พวกยิมนาสติก หรือว่ามีพวกบาสเกตบอลหรือฮอกกี้นะครับ มักจะสัมพันธ์กับ activity ที่มันจะต้องมีการเตะ มีการวิ่งเปลี่ยนทิศทางเร็วๆ หรือมีการ sprinting นะครับผม โดยอาการปวดเนี่ยมักจะปวดตรงบริเวณ inguinal canal region คือเหนือต่อ inguinal ligament ขึ้นไป จนถึงบริเวณ pubic symphysis หรือ pubic tubercle นะครับ มักจะเป็น insidious onset นะครับผม แล้วก็อาจจะ radiate ตรงบริเวณที่ lower abdomen หรือ inner thigh ได้นะครับผม แล้วก็อาจจะ radiate ไปที่ scrotum ได้ตาม nerve nerve distribution นะครับ พวกเนี้ยประวัติก็คืออาการปวดมักจะแย่ลงเวลาที่เรามี activity อย่างเช่นอย่างที่บอกก็คือเตะวิ่งเปลี่ยนทิศทางหรือวิ่งเร็วๆนะครับผม หรือว่า activity อย่างเช่นที่จะทำให้มีการ increase intra-abdominal pressure อย่างเช่นจามหรือว่า sit up นะครับผม แล้วก็จะ relieve by pain นะครับ ตัวร่างกายเนี่ยก็จะกดเจ็บตรงบริเวณที่ไฮไลท์ในรูปนะครับ ก็คือตรงบริเวณจุดสีแดงนะครับ อาจจะกดเจ็บตรงบริเวณ adductor longus ได้ในกรณีที่มันมี muscle imbalance นะครับ แล้วก็จะต้องคลำไม่มีเรื่องของ inguinal hernia นะครับการตรวจร่างกาย resistance test เนี่ยก็จะมีอาการปวดบริเวณเวลาที่เราทำ abdominal sit up นะครับ oblique sit up หรือว่าเป็น straight leg sit up นะครับผม imaging นะครับควรจะต้องเริ่มจาก plain radiograph นะครับปกติแล้วเนี่ยมันมักจะ negative แต่ว่าการที่เราส่งเนี่ยคือเราจะ rule out เรื่องของ intra extra articular hip pathology อื่นๆนะครับหรืออาจจะมีเรื่องของ avulsion fracture หรือพวก osteitis pubis ได้ หรือเป็นพวก neoplasm ได้นะครับ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็น imaging of choice นะครับ ถ้าจะส่งเนี่ยเขาบอกว่าควรจะส่งเป็น core muscle injury เอ็ม อาร์ ไอ protocol นะครับ มันก็จะมีแบ่งเป็นแบบ field of view ที่มันกว้างๆเพื่อที่จะ screening ตัวพวก pathology ทั้งหลายในบริเวณ lower abdominal นะครับ แล้วก็จะเป็น small field of view ก็คือจะโฟกัสไปตรงบริเวณ pubic symphysis แล้วก็ aponeurotic plate นะครับ โดย most common finding เนี่ยก็คือจะเป็น fluid signal intensity ที่มัน extend จากบริเวณ insertion ของ rectus abdominis ลงมาที่บริเวณ adductor origin นะครับ คือบนบ่งบอกว่ามีเรื่องของ pubic aponeurosis disruption นะครับ imaging อันนั้นที่อาจจะช่วยได้คือ ultrasound นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้มัน operator dependent นะครับ แต่ว่าข้อดีของมันคือมันสามารถที่จะ evaluate แบบ real time ได้นะครับผมถ้าในกรณีที่มันไม่สงสัยว่ามันอาจจะเป็น combine ระหว่างพวก core muscle injury หรือว่าเป็นพวก เอฟ เอ ไอ เนี่ยการ injection เนี่ยก็สามารถช่วย differential diagnosis ได้ ซึ่งเขาพบว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยที่เป็น sport hernia มักจะมี เอฟ เอ ไอ ร่วมด้วยต้องต้องระวังนะครับผมการรักษาเนี่ย conservative treatment เนี่ยมันเป็น first line treatment นะครับ โดย goal เนี่ยเพื่อที่จะ strengthening ตัว core muscle เพื่อที่จะช่วย stabilize ตรงบริเวณ anterior pelvis นะครับ โดยเฟสหนึ่งเนี่ยก็คือจะต้องเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ pain management แล้วก็พวกเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกายของบริเวณ adductor muscle นะครับ เฟสที่สองเนี่ยก็คือ strengthening แล้วก็ core strengthening exercise ส่วนเฟสที่สามเนี่ยก็จะเป็น sport specific exercise นะครับผม โดย strengthening exercise เนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของ gluteus maximus นะครับ hamstring muscle แล้วก็พวก rectus abdominis นะครับ แล้วก็ stretching ตัว adductor muscle นะครับ treatment เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เราอาจจะมีการ injection ตรงบริเวณที่บริเวณ insertion ของ rectus abdominis หรือบริเวณ adductor longus เพื่อช่วยในการ conservative treatment ได้นะครับ ในกรณีที่ conservative treatment เนี่ยมัน fail นะครับผมการรักษาขั้นต่อมาคือการผ่าตัดนะครับ ซึ่ง goal ในการผ่าตัดเนี่ยก็คือเพื่อที่จะลด tension ที่มากระทำตรงบริเวณ pubic joint นะครับ เพื่อที่จะลดเรื่องของเอ่อ nerve compression ตรงบริเวณ inguinal area นะครับผม โดยการผ่าตัดเนี่ยมันมีค่อนข้างหลากหลาย แต่หลักๆการโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็คือ หนึ่ง identify pathology นะครับ แล้วก็ release ตัว abdominal abdominal tension ตรงบริเวณ pubic joint นะครับ แล้วก็ restore anatomy โดยอาจจะใช้เป็น suture หรือเป็น mesh reinforcement นะครับโดยนี้ก็เป็นรูปให้ดูนะครับ จากรูปจะเห็นว่าเป็น external oblique muscle ที่มัน tear นะครับผม แล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น spermatic cord นะครับผม พอ retract spermatic cord ไปก็จะเห็นว่ามี transverse abdominis fascia ที่มัน tear ด้วยนะครับ เขาก็ทำการ repair ไปก็คือ repair ตัว transverse transversalis fascia นะครับ แล้วก็ repair ตัว external oblique muscle นะครับผม ต่อมานะครับเป็น adductor related groin pain นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยมักจะเกิดที่บริเวณ origin ของ adductor longus นะครับ มักจะพบในคนนักกีฬาที่เป็นแบบพวกเล่นกีฬาที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนทิศทาง หรือมีการเตะฟุตบอลนะครับ โดยตัว adductor group เนี่ยมันจะเป็น muscle ที่สำคัญในการช่วย stabilize ตัว pelvis นะครับ โดย adductor longus เนี่ยจะเป็น muscle ที่ predisposing ต่อ injury มากที่สุด เพราะว่า cross section area ของตัว origin ของมันเมื่อเทียบกับ muscle belly เนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะครับผม แล้วก็สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของ adductor longus ได้ก็คือเรื่องของ muscle imbalance ระหว่าง rectus abdominis กับตัว adductor muscle นะครับ โดยประวัติมักจะมาด้วยอาการปวดตรงบริเวณ medial thigh นะครับ ก็คือ inferior ต่อ inguinal ligament นะครับผม แล้วก็จุดกดเจ็บเนี่ยก็ก็กดเจ็บตามตัว adductor longus tendon นะครับการทำ resist hip adduction เนี่ยก็จะทำให้มีอาการปวดนะครับผม แล้วก็ถ้าทำ passive hip abduction เนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการปวดร่วมด้วยได้นะครับ การส่ง imaging ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย plain radiograph มักจะ negative แต่ก็ใช้ rule out สาเหตุอื่นในพวก intra extra articular hip pathology นะครับ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ย ก็แนะนำทำเป็น เอ็ม อาร์ ไอ เป็น core muscle injury protocol เช่นเดียวกันนะครับ โดยอาจจะเห็นเป็น increasing intensity ตรงบริเวณ adductor longus insertion นะครับ การ treatment เนี่ย ถ้าเป็น acute rupture เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะ conservative treatment เป็นหลัก เพราะว่ามัน self limiting แล้วก็ return to sport ได้ดีนะครับ แต่ในกรณีเป็น chronic pain เนี่ย ส่วนใหญ่เราก็ต้องโฟกัสที่บริเวณ core strengthening exercise นะครับผม อันนี้ผมขอข้ามไปนะครับ พอดีเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับ ส่วนการ treatment เนี่ย ถ้าสมมติ fail conservative treatment เนี่ย สามถึงหก เดือนแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ย การผ่าตัดก็เป็น option ที่สามารถทำได้นะครับ ก็คือการทำ abductor tenotomy หรือเป็นพวก adductor lengthening procedure นะครับ โดยอาจจะทำเป็น open หรือเป็น endoscopic procedure ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับเป็น pubic related groin pain นะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่า osteitis pubis นะครับ มักจะเกิดจาก chronic overuse นะครับผมทำให้เกิดเป็น stress reaction ตรงบริเวณ pubic symphysis แล้วก็เกิดเป็น symphyseal pathology ตามมาได้นะครับ โดยมักจะ common ในนักกีฬาพวกวิ่งระยะทางไกลๆนะครับ โดยประวัติเนี่ยมักจะมาด้วยเรื่องการกดเจ็บตรงบริเวณกึ่งกลางก็คือ pubic symphysis นะครับ บางทีอาจจะมีเรื่องของ clicking sensation ได้นะครับ แล้วก็เวลาที่มี activity อย่างเช่นวิ่ง หรือว่าเปลี่ยนทิศทางเร็วๆอาจจะมีอาการปวดได้นะครับผม แล้วก็การตรวจร่างกายเนี่ยมักจะกดเจ็บตรงบริเวณ pubic symphysis นะครับผม range of motion ของ hip เนี่ยอาจจะลดลง เพราะว่าการที่ range of motion มันลดลงเนี่ยมันทำให้เกิด stress ไปที่ pubic symphysis ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ การทำ resistance test ตรงบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้มี specific test ที่จะมาดูเรื่องของ pubic symphysis pain นะครับผม plain radiograph เนี่ยถ้าเป็น acute case เนี่ยมักจะ normal แต่มันถ้ามันเป็น chronic case อย่างเช่นมากกว่า หก เดือนขึ้นไปเนี่ยสิ่งที่เราอาจจะเห็นก็คือเห็นเป็น cystic change เป็น sclerosis หรือเป็น widening ของตัวบริเวณ pubic symphysis นะครับ จากรูปจะเห็นว่ามันมีเรื่องของ crossover sign แล้วก็ cam lesion ร่วมด้วยได้ ซึ่งมันเป็น ตัว pathology ที่พบร่วมได้บ่อยนะครับ imaging อย่างอื่นในกรณีที่มันเป็น chronic pain treat ไปแล้วไม่ดีขึ้น สิ่งที่เราจะต้องมองหาคือเรื่องของ pelvic pelvic instability นะครับ การส่งเป็นพวก flamingo view คือมันเป็น stress view ของ pelvis เนี่ยก็ช่วย identify เรื่องของ pelvic instability ร่วมด้วยได้นะครับ imaging อย่างอื่นก็คือ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ สิ่งที่เห็นนี่ก็จะเห็นเป็นแบบพวก subchondral bone edema ตรงบริเวณ pubic tubercle ทั้งสองฝั่งนะครับผม การผ่าไอ้การรักษาเนี่ยก็เน้นไปที่ conservative treatment เป็น first line treatment เช่นเดียวกันนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเคสพวกนี้เนี่ยก็จะหายได้โดยการไม่ต้องผ่าตัดนะครับผม แล้วก็ การผ่าตัดเนี่ยมี indication ในกรณีที่มีเรื่องของมี instability ที่เห็นจาก radiograph นะครับ หรือว่า fail conservative treatment ซึ่งการผ่าตัดส่วนใหญ่แล้ว option ค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น curettage ของตัว pubic symphysis หรือการ wedge resection นะครับ หรือทำ arthrodesis นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยก็ ณปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ได้มี gold standard มันขึ้นอยู่กับ surgeon เป็นหลักเลยนะครับ โดยสรุปนะครับ groin pain ในนักกีฬาเนี่ยมักจะพบบ่อยนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะวินิจฉัยยากนะครับ การที่เรามีเรื่องของ definition ที่ชัดเจนนะครับมันจะช่วยให้เราบ่งบอกเรื่องของ pathoanatomy ได้ บ่งบอกเรื่องของ structure ที่มัน injury ได้ทำให้เราวินิจฉัยได้ดี แล้วก็ให้การรักษาได้ดีนะครับ โดยส่วนใหญ่เรื่องเรื่องของ groin pain condition ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะ self limit นะครับ โดย conservative treatment เนี่ยมันจะเป็น first line of treatment เป็นหลักเสมอนะครับผมถ้ามันไม่ดีขึ้นก็ค่อย go on surgery นะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ก็คือในกรณีที่คนไข้มาด้วย groin pain มองหาเรื่องของ intra articular hip pathology ด้วยนะครับ เพราะว่ามันพบร่วมกันได้บ่อย แล้วก็ในกรณีที่ถ้าพบร่วมกันแล้วไม่ได้รักษาเนี่ยมันจะทำให้ outcome เนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะครับผมครับขอบคุณครับ